DJ Mark.
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเก่ง360ปงซิ่งนะครับวันนี้เราไปดูอะไรกันครับ ร้านเจ๊ตุ้ยอะไหล่แต่งครับ เส้นประทายนนแดงนะครับ พาไปดูไฟท้ายครับ ของเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับไฟท้าย เดี๋ยวเราจะดูตัวนี้กันนะครับ อยากให้เขาลองให้ดูครับ กันชนก็มีครับ นี่กันชน36นะครับ นี่ของ เดก้า6ล้อครับ ราวไฟครับ ไฟปัตตานี โครงหลังคาครับ พร้อมสปอตไลท์ เดี๋ยวเราไปให้เขาลองไฟให้ดูครับ ตุ๊กตาก็มีนะครับ กระจกนะครับไฟปัตตานีอันนี้ไฟราวข้างครับ ซุ้มบันไดอีซูซุครับ36แล้วก็ต่อไฟแล้วเราไปดูไฟครับ ไฟวิ่งครับ ไฟเลี้ยวมี2สเต็ปนะครับ แบบเราจะต่อวิ่งกับไม่วิ่งได้นะครับ นีออนก็มีครับ ตัวใหญ่ก็ได้ครับ เดี๋ยวให้เขาลองครับ ลองตัวนี้ครับ นี่นะครับไฟท้าย ไฟท้ายสวยๆครับ ใส่กับบังฝุ่นครับ สนใจติดต่อได้ครับ ร้านเจ๊ตุ้ย มีเยอะอยู่ครับไฟท้าย นี่ไฟราวข้าง แต่ก็มีครับแต่บ้านโป่ง แต่ผมสนใจกันชนมากเลยครับชน36ชนชุบครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ